ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Tactic Analysis เจาะลึกซูบิเมนดี้และเจาเนเวสสองแข้งเป้าหมาย เมื่อปืนอยากได้กลางสไตล์ DLP การสร้างทีมอาร์เซนอลมีแผนงานที่ชัดเจนในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ก้าวแรกก่อนที่พวกเขาจะขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์เริ่มต้นในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อพวกเขาเซ็นสัญญา หก นักเตะใหม่ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี โดยเป้าหมายที่จะให้แข้งเหล่านี้เติบโตขึ้นมาพร้อมกันร่วมกับนักเตะดาวรุ่งที่มีอยู่แล้วในทีม ถัดมาในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขาเติมผู้เล่นที่มีประสบการณ์และมีมิติที่แตกต่างออกไป เราเลยได้เห็นกาเบรียล เชซุสและอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก สองนักเตะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามา ส่วนปีก่อนพวกเขาก็ทุ่มค่าตัวเป็นสถิติสโมสรกับการคว้าเดแคลน ไรซ์มาร่วมทีม สำหรับแผนการเสริมทัพของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากจบในอันดับ สอง ของตารางคะแนน และมีแต้มห่างจากซิตี้แค่ สอง แต้ม พวกเขาต้องเสริมอะไรเพื่อเอาชนะแมนซิตี้ให้ได้ กองกลางตัวรุกเป็น สอง พื้นที่ที่อาร์เซนอลต้องการเสริมแกร่งทีม เบนจามิน เซสโก้คือเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมแนวรุก แต่การที่นักเตะเลือกต่อสัญญาฉบับใหม่กับไลป์ซิกทำให้นับตั้งแต่นั้นอาร์เซนอลเบนความสนใจมาที่ผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งทางทีมข่าว The Athletic เคยรายงานว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจมาร์ติน ซูบิเมนดี้และเจาเนเวส กองกลางวัย สิบเก้า ปีของเบนฟิก้า ทางเลือกในแนวรุกยังคงเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลสนใจอยู่ แต่ยังไม่ปรากฏเป้าหมายที่ชัดเจน ตรงกันข้ามกับแดนกลางที่พวกเขามีสเปคที่อยากได้ไว้แล้ว นั่นคือกองกลางหมายเลขหกที่จะเข้ามาสนับสนุนการเล่นให้กับเดแคลน ไรซ์ เมื่อใช้การผสมผสานระหว่างข้อมูลเชิงวิเคราะห์ และวิดีโอมาประเมินว่าซูบิเมนดี้และเนเวสจะเหมาะกับอาร์เซนอลอย่างไร มาร์ติน ซูบิเมนดี้ กองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีจากเรอัลโซซิดาด ซูบิเมนดี้เป็นนักเตะที่อาร์เซนอลให้ความสนใจมาสักพักแล้ว กองกลางของโซซิดาดเป็นผู้เล่นหมายเลขหกโดยธรรมชาติ เขาสามารถถอยลงมาเล่นระหว่างหรือเคียงข้างกับเซนเตอร์แบ็กได้ เพื่อหนีการเพรสซิ่งของคู่แข่ง ในการจ่ายบอลระหว่างเขากับมิเกลเมริโนกองกลางเพื่อนร่วมทีม ฮามารีตาโอเร่แบ็กขวาและโรบินเลอนนอร์มอง กองหลังตัวกลาง ซึ่งเป็นแกนหลักในการขึ้นเกมของโซซิดาดเมื่อฤดูกาลก่อน ภาพประกอบจะแสดงให้เห็นถึงลำดับการมีส่วนร่วมไปจนถึงจังหวะจบสกอร์แบบ open play จะเห็นได้ว่าซูบิเมนดี้ไม่ได้ขึ้นไปจบด้วยการทำประตูหรือสร้างโอกาสทำประตูโดยตรง เขาจะมีส่วนร่วมกับการบิวอัพเป็นส่วนใหญ่ ซูบิเมนดี้จ่ายบอล ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที สูงสุดเป็นอันดับ สาม ของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่เขาได้สัมผัสบอล หกสิบสามจุดสอง ครั้ง มากที่สุดเป็นอันดับ สี่ จากการจ่ายบอลของเขาประสบความสำเร็จ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย ยี่สิบสองจุดเก้า ครั้ง เป็นการจ่ายบอลสั้นและบอลระยะกลางมีความแม่นยำระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บอลยาวเฉลี่ย สี่จุดสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที เป็นการจ่ายบอลสำเร็จ หก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามแผนภาพเขาได้สร้างเครือข่ายในการจ่ายบอลให้กับผู้เล่นเกือบทุกคนในทีม โดยเฉพาะเลอนอร์มอง เมริโน ตาโอเล่ และอีกอร์ซูเบลเดีย การจ่ายบอลเป็นสิ่งสำคัญของระบบการเล่นของโซเซดัด โดยซูบิเมนดี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวกำหนดจังหวะการเล่นของทีม ด้วยการจ่ายบอลสั้นจากแนวลึก ตัวอย่างจากเกมที่โซเซดัดพบกับบาร์เซโลนาในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เขาถอยลงต่ำไปถึงกรอบเขตโทษของตัวเอง เพื่อไปรับบอลจากผู้รักษาประตูของทีม ก่อนที่เขาจะจ่ายบอลระหว่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และเฟอร์มินโลเปส สองผู้เล่นของบาร์เซโลนาไปให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ยืนอยู่โล่งๆ และสามารถพลิกบอลขึ้นหน้าไปได้ ในทำนองเดียวกันเขายังสามารถแสดงให้เห็นถึงการพลิกบอลหนีการเพรสซิ่งได้ในเกมกับบีอาร์เรอัลหลังจากที่เขารับบอลจากเพื่อนร่วมทีมแถวหน้ากรอบเขตโทษของตัวเอง เขารับบอลและพลิกบอลเร็วหนีการประกบ ก่อนที่จะพาบอลขึ้นหน้าไปจ่ายต่อให้กับเพื่อนร่วมทีมในบริเวณกลางสนาม จากสถิติการจ่ายบอลของซูบิเมนดี้เขาเป็นผู้เล่นที่พยายามจะจ่ายบอลขึ้นหน้าเป็นส่วนใหญ่ เขาจ่ายบอลขึ้นหน้าเฉลี่ย ห้าจุดสอง ครั้ง และจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายเฉลี่ย สี่จุดหก ครั้ง หากมิเกลอาร์เตต้าต้องการใช้งานเขาแบบเดียวกันนี้ที่อาร์เซนอลอาจจะได้เห็นไรซ์ไปเล่นในบทบาทหมายเลขแปด และทำให้เขาเล่นได้อย่างผ่อนคลาย และไม่ต้องกังวลกับเรื่องการออกบอล ซึ่งเราได้เห็นแนวโน้มที่ดีตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลหลัง เมื่อใช้จอร์จินโญหรือโทมัสปาเตในบทบาทหมายเลขหก ทำให้อาร์เซนอลสามารถเคลื่อนบอลขึ้นหน้าได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ซูเบเมดี้ยังเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีด้วย และเมื่อไรซ์ถูกใช้เป็นหมายเลขแปด เขาจะเข้าร่วมในการเพรสซิ่งแดนบนร่วมกับแนวรุกคนอื่นได้ ดังนั้นการวางผู้เล่นหมายเลขหกไว้ด้านหลังเขาเป็นสิ่งที่จำเป็น จอร์จินโญและปาเตเป็นคนที่อ่านเกมได้ดี แต่ความคล่องตัวของเขาลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมันอาจจะทำให้คู่แข่งสามารถหลุดทะลุเมื่อแกะเพรสซิ่งของอาร์เซนอลได้ ซูบิเมนดี้มีสถิติการแย่งบอลสำเร็จ ห้าจุดเจ็ด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที สูงสุดเป็นอันดับสองในทีมโซซิดัด เป็นรองแค่เมริโนที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ครั้ง ขณะที่การอ่านเกมเขาสามารถดักตัดบอลได้ สองจุดสาม ครั้งต่อการสัมผัสบอล หนึ่งพัน ครั้งของคู่แข่ง สูงสุดเป็นอันดับสามของทีม แต่เขาอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่เข้าสกัดบอลแบบดุดัน เขาเข้าแท็กเกิล สามจุดหนึ่ง ครั้งต่อการสัมผัสบอล หนึ่งพัน ครั้งของคู่แข่ง จัดอยู่ในอันดับ สิบสอง ของทีม ขณะที่การชนะในการเข้าสกัดอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามเขาทำฟาวล์เพียง หนึ่งจุดสอง ครั้ง และมีอัตราความสำเร็จ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้าสกัดผู้เล่นที่พยายามเลี้ยงผ่าน ความสามารถหลักของเขาคือการอ่านเกมในการแย่งบอลและดักตัดบอลจากคู่แข่ง เราสามารถเห็น ไอ คิว ในการเล่นเกมรับของเขาได้จากเกมที่พบกับแอตเลติกบิลเบาที่เขาเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วเพื่อแย่งบอล แล้วหลังจากตัดบอลได้เขาใจเย็นที่จะหนีการสกัดในการส่งบอลออกมาเพื่อโต้กลับเร็ว จุดที่ซูบิเมดี้ขาดหายไปคือการเล่นเกมรุก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการพาบอลขึ้นหน้า เขามีอันตรายการพาบอล สามสิบเอ็ดจุดเก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที สูงสุดเป็นอันดับ สี่ ของโซซิดัด แต่มีเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นการพาบอลเข้าไปในระยะอย่างต่ำ สิบ เมตร ในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง ดังที่แสดงข้อมูลจาก Smarter Scout ซึ่งให้คะแนนผู้เล่นตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าสิบเก้า ขึ้นอยู่กับความถี่ที่นักเตะกระทำในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณจะเห็นได้ว่าซูบิเมนดี้มีคะแนนด้านการเลี้ยงบอลที่สูง แต่ไม่ได้เป็นการเลี้ยงไปข้างหน้า จุดเด่นที่สุดของเขาคือการแย่งบอลและการตัดบอลที่มีเรตติ้ง แปดสิบหก คะแนน เจ้าเนเวสกองกลางวัย สิบเก้า ปีของเบนฟิก้า เนเวสในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ของเนเวสกับเบนฟิก้าทำให้เขากลายเป็นกองกลางแบบ box to box และเต็มไปด้วยพลังงานอันเหลือล้น เช่นเดียวกับซูบิเมนดี้ เนเวสมีส่วนร่วมอย่างมากในการบิวอัพของทีม เขาเป็นนักเตะที่จับบอลมากที่สุดเฉลี่ย แปดสิบห้าจุดเก้า ครั้ง และความพยายามจ่ายบอลมากที่สุด หกสิบสามจุดห้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที มีค่าความสำเร็จอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราพิจารณาจาก touch map ของเขาในเกมแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีก เขาเคลื่อนที่ไปทั่วพื้นที่แดนกลาง และออกไปเล่นแถวริมเส้นได้ด้วย เหมือนกับซูบิเมนดี้ทางเนเวสสามารถถอยลงรับบอลระหว่างคู่เซนเตอร์ หรือรับบอลแถวหน้ากรอบเขตโทษของตัวเอง ดังตัวอย่างในเกมกับริโออาฟที่เขาเริ่มต้นอยู่บริเวณกลางสนาม เขาวิ่งกลับมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรับบอลจากเซนเตอร์ และผู้รักษาประตู ถ่ายบอลกันจนเขามีพื้นที่ว่างในการพาบอลขึ้นหน้า การจ่ายบอลขึ้นหน้าก็เป็นจุดเด่นของเนเวส เขาจ่ายบอลขึ้นหน้า หกจุดเจ็ด ครั้ง และจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย หกจุดเก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ทั้งหมดทำให้เขาอยู่ในกลุ่มท็อปของพรีเมียร์ลีกาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นอกจากนี้เขายังสามารถต้านทานกับแรงกดดันจากคู่แข่งได้อย่างดีเยี่ยม แต่ที่เขาดูจะโดดเด่นกว่าซูบิเมนดี้ก็คือการพาบอลขึ้นไปข้างหน้า เขามีค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดหก ครั้งในการพาบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย และมีระยะในการพาบอล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า หลา แม้ว่าเขาจะเสียบอลในบางครั้ง แต่สไตล์การเล่นและทักษะการครองบอลของเขาเป็นสิ่งที่คุ้มค่ากับความเสี่ยง ทักษะการเลี้ยงบอลของเขาที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในเกมกับคาซาเพียเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน เขาพักอกเอาบอลลงบริเวณนอกกรอบเขตโทษ ก่อนที่เขาจะเลี้ยงบอลแหวกกลุ่มผู้เล่นของคู่แข่ง ก่อนจะหลุดเข้าไปยิงเสาแรกในกรอบเขตโทษ ที่ทำให้ริคาโดบาติสตาผู้รักษาประตูของคู่แข่งต้องออกแรงเซฟ แม้ว่าเนเวสจะมีจุดด้อยในการเล่นเกมรับอยู่บ้าง แต่เขาก็ช่วยปกป้องแผงแนวรับได้ การสกัดบอลของเขาอยู่ที่ ห้าจุดหก ครั้งต่อการสัมผัสบอล หนึ่งพัน ครั้งของคู่แข่ง ซึ่งถือว่าสูงสุดในทีมเบนฟิก้า ขณะที่เขาแย่งบอลสำเร็จ เก้าจุดสี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ สูงที่สุดเป็นอันดับสอง เขาชนะในการเข้าสกัดบอล เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยส่วนสูง ห้าฟุตเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร แต่เขาเอาชนะในการแย่งโหม่งสำเร็จ ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการเข้าแย่งบอลคืนและความตื่นตัวในการเล่นเกมรับ แสดงให้เห็นในตัวอย่างเกมกับเอสโตริลในเดือนมกราคมที่ผ่านมา แม้ว่าจะวิ่งตามหลังคู่แข่งอยู่หลายช่วงตัว แต่เขาวิ่งสปรินต์เข้าไปสไลด์แย่งบอลช่วยทีมได้แบบหวุดหวิด ซูบิเมดี้คือโปรไฟล์ผู้เล่นที่อาร์เซนอลต้องการ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับสภาพความฟิตของโทมัสปาเตที่พลาดลงเล่นไป สี่สิบ เกมในช่วง สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา และสัญญาของจอร์จินโญจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ดังนั้นผู้เล่นหมายเลข หก สำหรับแผนงานระยะยาวเป็นสิ่งที่พวกเขาโฟกัสในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่เจ้าเนเวสเป็นแข้งดาวรุ่งที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนกลาง โปรไฟล์ของเนเวสดูจะมีความดุดันในการเข้าสกัด และมุทะลุในการพาบอลขึ้นหน้า แม้ว่าเขาอาจจะต้องพัฒนาเรื่องร่างกาย เพื่อรับมือกับความเข้มข้นในเวทีพรีเมียร์ลีก โดยการที่เขาอายุแค่ สิบเก้า ในช่วงแรก อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษ ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริง โดยรวมแล้วทั้งคู่ต่างเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพ และไม่แปลกใจที่ทำไมอาร์เซนอลจึงสนใจทั้งคู่ สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะจากสื่อดังในรอบวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรีเมียร์ลีกอังกฤษ อารอน อันเซลมิโน กองหลังดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาตกลงจะย้ายมาร่วมทีมเชลซีแล้ว โดยรอเพียงสิงห์บลูตกลงกับโบคาจูเนียร์ให้ได้เท่านั้น ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน เชลซีเซตวันเตรียมมาตรวจร่างกายของมาร์กีอูแล้วหลังบรรลุข้อตกลง หก ล้านยูโรคว้าตัวจากบาร์เซโลนามาร่วมทีม ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน เอนโซ บาเลนิเชียผ่านการตรวจร่างกายกับแอสตันวิลล่าแล้ว ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน นิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจในตัวมาลิกเตียวกองหลังชาวเยอรมนีของเอซีมิลาน ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน เชลซีสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมูรินโญ่กองหลังของนอตติงแฮมฟอเรสต์ ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ลิเวอร์พูลมีโอกาสไม่มากในการจะเซ็นสัญญากับเอเดซอนกองกลางของอาตาลันตา เพราะต้นสังกัดไม่ต้องการจะเสียสองกองกลางตัวหลักไปพร้อมๆกันหลายคนซัมเมอร์นี้ ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมคว้าตัวเรเน่ฮาเก้ผู้จัดการทีมของโกเฮดอีเกิลมาเป็นหนึ่งในสตาฟฤดูกาลหน้า ต่อจากรุดฟานิสเตอรอย ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน อิฟวิดกำลังเร่งปิดดีลโอมารีฮัตชินสันจากเชลซีมาร่วมทีมซัมเมอร์นี้ โดยเชลซีตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ราว สามสิบ ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวไรอัลแม็กไอดูกองกลางดาวรุ่งของเชลซี ข่าวจากลิเวอร์พูลเอโค มัตไทเดลิกและริคาโดคาลาฟิออรีเป็นเป้าหมายในแนวรับของลิเวอร์พูลจะหวังดึงตัวมาแทนที่เจอมาติปซัมเมอร์นี้ ข่าวจากลิเวอร์พูลเอโค โจชัวคิมมิดยืนยันว่าอนาคตของเขาจะต้องหารือกับบาเยิร์นมิวนิกเสียก่อน และไม่สามารถตอบอะไรได้หลังจากกำลังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูล ข่าวจากลิเวอร์พูลเอโค วาตารุเอนโดยืนยันว่าไม่มีปัญหาและพร้อมจะอยู่เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมหากลิเวอร์พูลจะคว้าตัวกองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมแกร่งซัมเมอร์นี้ ข่าวจากลิเวอร์พูลเอโค แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจในตัวเฟดี้คาดิโอกลูแบ็กซ้ายชาวตุรกีของเฟเนร์บาเช่ณเวลานี้ ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ